มังกรสนาม โอ้ตอนนี้ยากขึ้นเยอะเลยยากกว่าตาแรกเยอะมาก มีสายทุบสองคน ถ้าเกิดมีสายทุบสองคนอย่างนี้ซูอาน่าจะเล่นยากแล้ว เพราะว่า
準備はできてるみたいね。
นะคนเยอะเกินไป
頑張って。またお話を
ขอจะมีคนอยู่ตรงนี้เพิ่มแล้ว โอ้เดินได้ไปด้วย
聞いてください。
คือเดินได้ไปด้วยนะ จู่ๆก็ค้าง
お話を聞いてください。
ชิ้นนี้ทิ้งเลย ได้โซ่แล้วเยี่ยม
お話を聞いてください。
โอ้ได้ผ้าสองชิ้นแต่ไม่ได้กรรไกรสักชิ้นเยี่ยม เกมสุดยอดมากเกมเลย แจกแจงของได้เหมาะสมโอ้ได้ผ้าทั้งทุกอันทุกชิ้นในนี้แล้วเยี่ยม สามชิ้นแต่ไม่ได้ทั้งอันเลยนะ อืมเขาอยู่โรงเรียนกัน นี่ผมเดินหากันไกลไหมเนี่ย
誰かが死んだわ。
ใช่อ้าวทิโมเอ็กอ้าวทิโมเอ็กเหรอ คุณทิโมเอ็กอยู่ตานี้ด้วยฮะ อันนี้ก่อน
お話を聞いてください。
อันนี้มาหาช็อตรถนะครับที่นี่ โอเค ดูของในตัวอยู่มีอะไรบ้าง ช็อตรถช็อตรถ
お話を聞いてください。返納。
โอเคได้นี้มาแล้ว
お話を聞いてください。
บอลเหล็กบอลเหล็กบอลเหล็กแล้วก็เอ่ออีเทอร์ใช่ภาษาไทยมันคืออีเทอร์ จำได้ว่าเขาให้เรียกว่าอีเทอร์ เออเจอไม่เจอบอลเหล็กเลยเว้ย ท้าสิ จริงต้องการรู้อีกชิ้นนึงไหมเนี่ย
お話を聞いてください。
ไม่เจอแฮะ ยากจังวะ
ほん、お話を
หาบอลเหล็กไม่เจอเลย
聞いてください。
บอลเหล็กหายากจังวะ เดี๋ยว โอเคเจอละ ต้องบ่นเยอะๆถึงจะโผล่มา อ่ะลืม
お話を聞いてください。
ต่อไปก็หาเออแบตเตอรี่สองชิ้นที่นี่นะถ้าเจอนะ
返納。
ถ้าเจอดีใจมากโอ้สายฮิวมายากอีก แต่มีเหลือให้ไหมเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ย
お話を聞いてください。
แต่ยังไงเราต้องทำรองเท้าก่อน โอเคได้แบบนี้ มีคนซีบวกแล้วเรายังไม่ไปถึงไหนเลย หาหมาหาหมาโอเคเจอหมาด้วย ขอปากกาจากหมาแล้วไปทำ
ほん、ほん、
โอเคได้หกแล้ว
お話を
ต่อไปก็เอ่อกระดาษนะครับที่นี่จะเจอไหมเนี่ย
聞いてください。
ไม่ค่อยมั่นใจที่นี่จะกระดาษเลย
お話を聞いてください。
ผมไม่อยากเล่นคนรู้ผมอ่อนอ้อโอเคได้กระดาษแล้ว
本が落ち、
เก็บกระดาษหน่อย แล้วก็ที่นี่โอเคได้พอดี โอ้ปิดอย่างนี้ ปิดได้น่าเกลียดมากปิดหน้าเราเลย
お話を聞いてください。
เปลี่ยนก็อันนี้
返納期間が過ぎていますよ。
สวัสดีฮาร์ด อึ๊บ ไม่ได้ ไม่เราตาม
お話を聞いてください。
เอ่มเน็ต ยาง ต้องการยากับกล่องนะตอนนี้ก็ได้หมวกแล้วโอเค
お話を聞いてください。
ไหนดีกว่า นะครับมาหาโอเคกระสุนได้ละ โอเคของครบแล้วทุกชิ้นนะตอนนี้ รอวิกลินเกิด จริงๆนะรอวิกลินเกิดอย่างเดียว
お話を
แล้วก็มาหม้อหม้อกับเออน้ำผึ้งที่นี่
聞いてください。
แก้วก็ได้นะถ้าเจอ จะทำน้ำแก้วตอนนี้น่าจะหมด
お話を聞いてください。
อุ้ยได้ปลาตัวนั้น ปลามาก่อนเก็บปลามาก่อน ใช้ขนมปังแทนสตามิน่าไปตอนนี้ ตอนนี้มีเสียงโอเค เราจะเริ่มบุกคนอื่นบ้างละ
お話を
ในเราเอ่อ
聞いてください。
คนอื่นบุกมานานนะครับเราจะบุกคนอื่นบ้าง
返納期間が過ぎていますよ。
โอ้กระดูกแตกอีก
お話を
งมหาหม้อดีกว่า
聞いてください。
หม้ออยู่ไหนอะ หาหม้อไม่เจอจริงเอ้ยหม้อเออเขาเรียกว่าอะไรนะ เออกล่องพยาบาลโอเคได้ละ นี่กล่องพยาบาลสามชิ้นด้วยนะ สุดยอดมาก โอเคทำใหม่ได้
お話を聞いてください。
เราจะชิวหน่อยค่อยเก็บ ตายละ
ほん、
ตรงนี้มีคน
変。
ไล่
ほん。
โอ้เอาอีกแล้ว double shot อีกเขาตีแรงจังวะ เขาตีแรงมากเลยนี่ขนาดเรามีเกาะขนาดนี้เนี่ย โอ้กดผิด
ほほ変。お話を
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ถอยก่อน
聞いてください。
เอออันนี้ไม่เอา อ่านี่มา ไปเช็คไปเช็คโอเคได้หม้อเพิ่ม
お話を
เขาหาอีกแล้ว
聞いてください。
เขาหาอะไรเนี่ย ถามจริงเหรอหาอะไรวะ ผมอยากรู้จริงๆเลยอยากอยากสู้เสร็จแล้วอยากรู้เขาหาอะไรอยู่
本には優しくしてください。
กดดิ อ่าไป
お話を
งั้น
聞いてください。
มาหาของที่นี่ดีกว่านะงั้น โอ้
変。
เขาตีแรงนะเนี่ยแรงมากด้วย แรงจนผมไม่อยากยุ่งด้วย
お話を聞いてください。
เราใช้อาวุธนี้ตีเขาหน่อย
お話を
เขาบีบวกแล้วเรายังบียังไม่ถึงไหนเลย
聞いてください。
ผมหาเขาไม่เจอเลยอะ ทำไมเขาหาผมเจอรัวๆวะ
変。
โอเคตีทันทีก็ได้มา
本が落ちてしまいます。ほ
โอ้คนนี้ก็ประมาณได้เยอะเหมือนกัน
返納期間が。
โอ้
ほ
โอ้โอ้ฉันช็อปที่ไฟเตชันอีกใช่ไหมเนี่ย
もう。
เดี๋ยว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 ถอยถอยถอย
ほ
เรียง
お話を聞いてください。へ、わお。本が落ちてしまいます。
แม่นก ได้แต่ละอย่างมานี่มัน ต้องการน้ำมากเลย ชาเปลใช่ไหม ผมวิกรีอยู่ตรงนี้มาเช็คทีละที่เลย โอ้ดนตรีสิทธิ
へ本が落ちてしまいます。
มีใครอยู่อ่ะ วิกรีจริงด้วยมา พอได้ยินเสียงนะครับ ปึ๊บ โอเค วิกรีนบินได้
お話を聞いてください。
โอเคตรงนี้มีคน มีมีหมีไม่ใช่มีคน โอเค ชแนลนะครับ ชาเปล
ほ、
โอ้เคาน์เตอร์
ほ、
ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า กลับมาละ
お話を聞いてください。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้มาเห็นกระป๋อง รู้สึกเราฮิวแบบ แบบไม่แคร์โลกเลย ฮิวแบบไร้ค่าเหมือนเหมือนของฮิวไร้ค่า
変、お話を聞いてください。
เรากดแบบ เหมือนของฮิวเราเยอะมากจริงๆไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมีแค่นี้ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ ใช้ใช้แบบเราอยู่หานี้ได้ จะถึงสิบวิเดี๋ยวจะค่อยเดินต่อนะครับตอนนี้อ๋อใช่ใช่ใช่เห็นแล้วของประดับมันยังไม่เสร็จด้วยนี่หว่า มาหาของประดับก่อนแล้วกันแค่เลเซอร์ หาแค่เลเซอร์พอตอนนี้
本には
อืม
よんかいめの禁止区域よ。お話を聞いてください。期間が過ぎていますよ。
เจอไหมเนี่ยเลเซอร์เนี่ย โอเคเจออยู่ อืมค้างสิ อย่าค้างอย่าค้าง
お話を聞いてください。
ถ้าโดนยิงเราย้ายที่ก็ได้ไม่เป็นไร ย้ายที่ตรงนั้นได้คนนี้เขาเล่นสายทุบเหรอ
本には優しくしてください。お話を聞いてください。
ต้องการ เอ่อ รู้ผมต้องการอะไร ผมว่าเกมมันรู้มันเลยเสกของให้หายไปจากผม
お話を聞いてください。
โอเคเจอละ จริงๆผมต้องการอะไรให้ต้มแล้วเพิ่ม stamina ก็ได้เหมือนกันนะ
お話を
เกาะสองสี่สี่ถือว่าน้อยอยู่นะ
聞いてください。
เอิ่มพอที่พอจะมีคนอยู่
本が
มีลิงก์ลิงอยู่
本
เคาน์เตอร์ เก็บกินได้ไม่เป็นไร
本には優しくしてください。
ไม่มีคนอยู่ตรงนี้นะแล้วเราไปเวลไหนตรงนี้
お話を聞いてください。
โฮเทลก็ได้อะ กดเดินสิ factory อะ มา factory ไหม
本
โอ้สุดโอ้
返納期間が過ぎていますよ。
แรงแรงแรงแต่คนกลับมาแรงแรง โอเคจะหนีตรงนี้นะ ฮึบ เฮ้ยกดผิด กดผิดจริงๆเลยนะอันเนี้ย เฮ้อ
お話を
กดผิด
聞いてください。
แย่แย่แย่เสียใจ
本返納期間は過ぎていますよ。
เธอเป็นคนเดียวที่ไม่ควรเสียใจเพราะอะไร ไม่เป็นไรเรามาหา
現在の生存率はごじゅっパーセントよ。もう半分だね。誰かが死んだわ。お話を聞いてください。変
ของเพิ่ม stamina ที่นี่กันดีกว่า อ่าเสียงนก
ピー。
ใช้นี่ก่อน
ほん
เพื่อคนจะได้ เก็บเล่นได้เก็บ กดผิด ไม่ควรมาเขียนน้ำช่วงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราตัดอาหารเราฟรีๆ โอ้ผิดหมดเลยที่เราจะหาเออกระทะ ยอดเยี่ยมงั้นกินกระทะกินไข่สดๆไป
変
เฮ้ย
ほん
โอ้เขาตีแรงนะเนี่ยเลออนคนนั้น คือถ้าเกิดเราไม่มีเกาะนี่เราโดนเลออนตีกลับเยอะกว่านี้เยอะกว่าห้าสิบอะหรือว่าอาจจะตีห้าอีกก็ได้นะไม่แน่หรอก ห้าสามนะครับอ๋อเราเบากว่า มาเขานำนะครับเฮ้ยมาเรานำสิ เราดีกว่าเขา งงแฮะ สงสัยเขามีของเพิ่ม damage ด้วยมั้ง ใช่ไหมใช่ใช่มีของเพิ่ม damage แล้วเกาะเราบางกว่า นิดนึงนิดนึงแล้วก็นับแล้วกัน เท่านี้นึงก็ส่งผลแล้วแหละ
変
นี่มา
お
โอ้ยขาแตก ไม่เป็นไรขาแตกแล้วนึง
ほ
ตีให้ตายก่อนแล้วค่อยเราคืนได้ เนี่ยผมควรใช้กับซอยซอสกับอันเนี้ย แต่ผมไม่ใช้ผิดอัน เสียใจเสียดาย เสียน้องเหรอวะก็ควรจะเสียน้ำตาเธอเป็นอย่างไรฉันอยากรู้เออร้องอันนี้แหละ ไม่เกี่ยวกับเนื้อเกมเท่าไหร่แต่จะร้อง
ほ
โอเค
ファーストキル。
ซอยซอส
本
อ้าวอายะสวัสดี
本には優しくしてください。変変お話を聞いてください。
จริงๆผมไม่ควรพลาดกับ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 ไอ้ skill นี้นะเนี่ย เพราะอีก skill นึงมากกว่าฉะนั้นเดินดีกว่า
お話を
เพราะ skill นั้นเนี่ย
聞いてください。
อีกสองคนนี่เดาไม่ออกเลยเขาจะมาเก่งขนาดไหน เดายากเดายาก แต่หลินนี่ไม่น่าชนะได้ละเขาน่าจะเก็บอิตาลีได้ง่ายกว่าคนอื่น
へ本には優しくしてください。ほ
ดูหน่อยเขาถืออะไรกันบ้างโอเคมีเคาน์เตอร์สองคนนะครับ
本には優しくしてください。
ศพซาฮีอยู่ไหนจ๊ะ จะเอาทำยาทองนะ
お話を
อืมตอนนี้ใช้นี่คิวได้แค่สิบแปดแล้วโอเค
聞いてください。
ไม่รู้จะชนะหรือเปล่าอาหารเราอาจจะไม่พอก็ได้ โอ้โดนแย่จริงด้วยฮะต้องเถอะงั้นเราเอานี้เอานี้มากันก่อน อย่างต้องการอายะได้
お話を
อายะหยิบเอ่อน่าอายะน่าจะมียาทองมาแล้วหนึ่งชิ้นนะ
聞いてください。
นี้เราลำบากแล้วถ้าอายะมียาทองแบบนี้เนี่ยลำบากพอสมควรเลยลำบากพอตัว
お話を聞いてください。
นี่ไงอายะน่าจะมาหาดอกไม้
変変
อายะอาจจะมีแล้วได้ยาทองไม่แน่ใจหรอก อ่ะคืออายะหาของ
お話を聞いてください。
สามที่สามคนเหรอ
ななかいめの禁止区域よ。
ก็สมเหตุสมผลดี ก็ควรดีเหมาะสมดีเหมาะสมดีกำลังสวย อืมไม่ให้ไม่ให้ให้มันหาหมียาก ให้มันหาศพหมียากขึ้นนะครับ ดีกว่าให้ดอกไม้ดอกตามทาง เหลือเจ็ดสิบ เคาน์เตอร์หนึ่งคนแล้วก็เอ่อที่ที่เปิดคือสองที่นี้โอเค ขอเหลือสักสี่สิบ สามสิบดีกว่าวิ่งเร็วเหลือสามสิบไม่ต้อง
お話を
คิดมาก
聞いてください。
คิดเรียกเยอะแยะ
本には
อุ้ยแรงแรงมากอายะ
返納期間が過ぎていますよ。
แยงอะตีแรงแรงอายะ
本が
โอเคมีของผมละ ทีนี้จริงๆเราจะไม่มีไม่เกิดละผมจะเก็บแต่ทำให้ห้อง
返納期本が落ちてしまいます。
ทันอยู่สามสิบวิ
お話を聞いてく、お話を聞いてください。本、
ไม่รู้มาหรือยังแต่ว่าสำหรับคนที่มาไม่ทันก็คือ ผมกำลังซ่อนตัวสู้กับอายะกับเลออนอยู่โอ้ย เดี๋ยวก็พิษ โอเคทัน
本、変、ほん、ほん、
มันต้องมีคนหนึ่งกดสเตนสเตลสเตนนั่นนั่นเลยสเตนไล่ตีอ่ะมันถึงมันอย่างนี้เนี่ย โอ้
ほん、
อายะตายก่อน โอ้เลออนตีแรงว่ะ แต่ผมไม่หานะเลออน
ほん、
โอ้โดนเคาน์เตอร์ยากละ โอเคมีอาหารอยู่ อุ้ยเลออนเอสยากละยากละยากละ
変、
โอเค ดีนะชุดเมื่อกี้ช่วยช่วยช่วยไว้ทัน
ダブルキル。
อ๋อใช่ผมมีหมวกกับนั่นนี่หว่าผมลืมมาเลยของประดับผมเป็นหมวก กับนั่นน่ะของประดับผมของประดับผมช่วยด้วยใช่ใช่ใช่ นั่นนี่หว่าผมลืมมาเลยของประดับผมเป็นหมวก กับนั่นน่ะของประดับผมของประดับผมช่วยด้วยใช่ใช่ใช่ อย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง เย่ ชอบหน้าจอเนี้ย ถ้าหน้าจอตัวชนะ
今回のお話も素敵でした。
เดี๋ยวบ่ายสองครึ่งผมจะเปิดไม่บ่ายสองครึ่งหรอกอีกสักตา ไม่ได้เห็นบวกขนาดนี้มานานเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ต้องแคปจริงๆคือสิ่งที่ต้องแคปต้องมีแค่สองอันนี้สองหน้านี้นะ ดีนะมีรองเท้ากันอายะ ไม่ใช่ปีศาจนะ เมื่อกี้จริงๆถ้าเกิดเมื่อกี้ถ้าเกิด